สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ แปดสิบสอง แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดสนใจองค์ไหนก็ติดต่อเลยนะคะ เน้นนะคะ ติดต่อโทรหรือแอดไลน์ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ เผื่อจะได้พระติดไม้ติดมือกลับไปบ้านกันนะคะ วันนี้ก็มีพระมาฝากกับทุกๆท่านมากมายแล้วนะคะ วันนี้มีโปรอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ทั้งคลิปองค์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทั้งคลิปเลยนะคะ แล้วก็ทุกองค์ด้วยค่ะ อย่าลืมอย่าพลาดกันเลยนะคะ ช้าอดหมดนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะว่าวันนี้มีพระอะไรกันบ้าง ไปกันค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินรุ่นกู้ชาติกู้แผ่นดิน หลวงพ่อทวีศักดิ์เสือดำวัดศรีนวล กรุงเทพสภาพสวย สวยเดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้ สีผิวเข้มไม่เปิดเลยนะคะ สวยค่ะ ด้านหลังนะคะก็สวยค่ะ สวยเดิมนะคะสำหรับเหรียญนี้สำหรับเหรียญพระเจ้าตากสินสวยๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ ราคาเบาๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญในหลวงรเก้าทรงงานหลังตาสัญลักษณ์ครองราชย์หกสิบปี เนื้อโลหะกระไหลทองลงยาเลี่ยมกรอบกระไหลทองพร้อมใช้ สวยเดิมค่ะ สวยมากด้วยค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะ ลงยาสวยมากเลยนะคะ สวยเดิมๆค่ะ สำหรับเหรียญรเก้าสวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน กรุงเทพ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หลังพระกีบบัว เนื้อโลหะ สามกษัตริย์ เลี่ยมกรอบทองไมคอนอย่างดี พร้อมใช้ สวยเดิมนะคะ เหรียญก็สวย เลี่ยมก็สวยนะคะ ด้านหลังสวยมากเลยนะคะสวยเดิมๆเลยค่ะ สำหรับเหรียญหลวงปู่ไข่สวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าใช้มากเลยนะคะสวยๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อแร่พิเศษ ฉลองพันชันษาเก้าสิบเก้าปีวัดบวรนิเวศปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้ากล่องเดิมสวยมากนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะสำหรับหลวงปู่ทวดนะคะสวยเดิมค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆแบบนี้ สำหรับหลวงปู่ทวดสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธชินราชเนื้อผงรุ่นพุทธบูชาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าวัดราชบูรณะจังหวัดพิษณุโลกกล่องเดิมสวยสวยเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมเลยนะคะสวยมากค่ะ เป็นเนื้อผงนะคะ สำหรับพระพุทธชินราชเนื้อผงสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหล่อเจ้าสัวรุ่นเก้าทศวรรษหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองกล่องเดิมสวย สวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในกันค่ะ สวยกล่องเดิมนะคะสำหรับเจ้าสัวนะคะ หลวงพ่อแพรเมตตาบารมีสูงนะคะสำหรับเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อแพรสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะราคาเบาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงลายพิมพ์ไกเซอร์หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองรุ่นแซยิดเก้าสิบสามปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้ากล่องเดิมสวยมากนะคะสวยเดิมๆค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในกันค่ะ สวยมากนะคะสีสันสวยงามค่ะสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะสวยทุกรุ่นสวยทุกองค์นะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ สำหรับสมเด็จลายหลวงพ่อแพรสวยๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะราคาเบาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นนางกวักหล่อกระไหลทองพิมพ์ลอยองค์หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หายากสวยเดิมนะคะที่สำคัญได้กล่องเดิมๆนะคะค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะสวยงามค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในกันค่ะ สวยมากเลยนะคะกระไหลทองเต็มนะคะสวยเดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สำหรับนางกวักหลวงพ่อแพรสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะราคาเบาๆน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระซุ้มกอหล่อหลังรูปเหมือนหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองรุ่นอนุสรณ์ร้อยปีกล่องเดิมสวย สวยเดิมเลยนะคะสำหรับซุ้มกอองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในกันค่ะ สวยเดิมนะคะสวยจริงๆค่ะ ด้านหลังนะคะด้านหลังก็สวยผิวยังเป็นสีลุ้งอยู่เลยนะคะพระไม่ได้ใช้นะคะสำหรับซุ้มกอสวยๆหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทององค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะราคาเบาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระผงราชสีห์เชิญธงพิมพ์ซ้อนหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองจังหวัดอยุธยากล่องเดิมสวยเดิมนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยเดิมคมชัดมากเลยนะคะ สำหรับพระผงหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองสวยๆเดิมๆองค์นี้พร้อมกล่องเดิมก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะถูกๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเนื้อทองแดง หลังยอสอสอกล่องเดิมสวยสภาพเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยเดิมเลยนะคะสวยมากนะคะสำหรับเหรียญนี้ที่สำคัญได้กล่องเดิมๆด้วยนะคะ ด้านหลังก็สวยนะคะสวยมากเลยค่ะ สำหรับเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อแพรสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญฉีดเนื้อโลหะกระไหลทองหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองกล่องเดิมสวยมากเลยนะคะสวยเดิมๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยเหรียญหนามากเลยนะคะสวยเดิมเลยค่ะกระไหลทองเต็มนะคะเต็มทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะเหรียญหนาสวยค่ะ สวยมากนะคะเหมือนทองเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญฉีดสวยๆหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเจ้าสัวเนื้อผงหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มจังหวัดสิงห์บุรีปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครบ เจ็ดสิบเก้า ปีรุ่นมหาเศรษฐีกล่องเดิมสวยนะคะสวยมากค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยเดิมเลยนะคะสวยมากค่ะสำหรับเจ้าสัวเนื้อผงหลวงพ่อจวนนะคะ สวยเดิมๆค่ะ สำหรับพระเนื้อผงหลวงพ่อจวนพิมพ์เจ้าสัวสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะพระสวยๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญฉีดเนื้อโลหะกระไหลเงินหน้าทองหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครบ เก้าสิบสี่ ปีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กล่องเดิมสวยมากนะคะสวยเดิมๆค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยเดิมเลยนะคะสวยมากนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแพรเหรียญนี้นะคะสวยเดิมๆค่ะ รูปทรงก็สวยนะคะผิวก็สวยนะคะด้านหลังยิ่งสวยค่ะ สำหรับเหรียญฉีดหลวงพ่อแพรสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเลยนะคะที่เบอร์โทรค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงจังหวัดอยุธยาปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เทิดพระเกียรติของราชห้าสิบปีกล่องเดิมสวยมากเลยนะคะสวยเดิมๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยเดิมเลยนะคะสวยมากนะคะกระไหล่ทองเต็มนะคะสภาพเหรียญไม่ได้ใช้เลยนะคะ สวยมากๆค่ะด้านหลังก็สวยนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะกับเหรียญสวยๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดบ้านเชียนจังหวัดชัยนาทงานสมโภชห้าร้อยปีปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด กล่องเดิมสวยมากเลยนะคะสวยเดิมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมเลยนะคะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเจอนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อโตวัดบ้านเชียนนะคะส่วนมากเราก็จะเห็นแต่รูปหล่อลอยองค์นะคะ สวยเดิมนะคะสำหรับองค์นี้สวยมากเลยค่ะสำหรับหลวงพ่อโตวัดบ้านเชียนสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะราคาเบาๆเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น สิงห์มหาเศรษฐีเนื้อทองเหลืองหล่อโบราณวัดสิงห์สุทธาวาสจังหวัดสิงห์บุรีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กล่องเดิมสวยมากเลยนะคะสวยเดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สิงห์ตัวนี้ก็จะพร้อมใช้เลยนะคะมีห่วงนะคะของใช้ได้เลยนะคะ สวยเดิมพร้อมกล่องเดิมนะคะสำหรับองค์นี้ เห็นไหมคะสวยมากเลยนะคะ ก็จะมีโค้ดนะคะ สำหรับสิงห์สวยๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นเจ็ดสิบสองปี กล่องเดิมสวยมากเลยนะคะ องค์นี้ก็จะเป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะสวยเดิมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยเดิมเลยนะคะสวยมากนะคะพระไม่ได้ใช้นะคะอยู่ในกล่องยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะคะ ด้านหลังนะคะด้านหลังก็จะมีตัวเลขนะคะ ค่ะน่าสนใจมากเลยนะคะ สามตัวอยู่ด้วยกันนะคะ ค่ะสำหรับเนื้อผงหลวงปู่ทวดสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะเบาๆเลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบพร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเนื้อโลหะกระไหลทองกล่องเดิมสวยเดิมเลยนะคะสำหรับองค์นี้สวยมากค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะสวยมากเลยนะคะสำหรับหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองนะคะด้านหลังก็สวยนะคะสวยเป็นทองเลยค่ะ สำหรับพระรูปเหมือนหลวงพ่อแพรสวยๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะราคาเบาๆเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะไม่หนักมือค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญปาดตาเนื้อทองแดงหลวงพ่อฉาบวัดศรีสาครจังหวัดสิงห์บุรีกล่องเดิมสวยมากเลยนะคะสวยเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ หลวงพ่อฉาบเหรียญนี้สวยมากเลยนะคะพระไม่ได้ใช้นะคะอยู่ในกล่องยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะคะสวยเดิมค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะสวยมากค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อฉาบสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธมงคล ศักดิ์สิทธิ์วัดสังกัดจังหวัดอุทัยธานีกล่องเดิมสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยเดิมเลยนะคะสวยมากนะคะกระไหล่ทองเต็มนะคะ ด้านหลังก็สวยนะคะกระไหล่ทองเต็มค่ะ สำหรับเหรียญพระพุทธสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญฉีดหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองรุ่น เก้าห้าเก้าสิบ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนื้อโลหะกระไหล่เงินหน้าทองกล่องเดิมสวยมากเลยนะคะสวยเดิมๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยเดิมสวยมากเลยนะคะ สวยเดิมๆค่ะพร้อมกล่องเดิมๆนะคะ ด้านหลังก็สวยนะคะ สำหรับเหรียญหล่อฉีดหลวงพ่อแพรสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ทรงนิยมเนื้อผงวัดศรีกันกรุงเทพรุ่นเทิดพระเกียรติในหลวงสี่รอบปี สองพันห้าร้อยสิบแปด กล่องเดิมสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมเลยนะคะสวยเดิมสวยมากนะคะ ด้านหลังนะคะด้านหลังก็จะเป็นเรียบนะคะ สำหรับพระสมเด็จสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะราคาเบาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญในหลวงรเก้าทรงงานเนื้อโลหะกระไหลทองกล่องเดิมสวยมากเลยนะคะสวยเดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ เป็นเหรียญที่สวยมากเลยนะคะลงยาสีเหลืองสวยเดิมๆค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเหรียญสวยๆแบบนี้ ด้านหลังค่ะด้านหลังก็สวยนะคะกระไหล่ทองเต็มค่ะ สำหรับเหรียญรอเก้าสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรีรุ่นอนุสรณ์ยอดวันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปิดทองฝังตะกรุดทองคำเงินกล่องเดิมสวยเดิมๆนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยเดิมเลยนะคะจะฝังตะกรุดนะคะ เงินทองนะคะ ฝังตะกรุดใต้ฐานนะคะนี่ค่ะเงินทองค่ะสวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าใช้น่าสะสมนะคะสวยๆแบบนี้พร้อมกล่องเดิมๆค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะสวยมากเลยค่ะ สำหรับพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยห้าสิบค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ น่าเก็บน่าสะสมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญลห้าทรงยินดี เหรียญใหญ่หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กล่องเดิมสวยมากเลยนะคะ วันนี้ไม่ได้มาองค์เดียวนะคะ มาถึงสองกล่องนะคะ สวยเดิมสภาพเดียวกันเลยนะคะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ สวยเดิมเลยนะคะ กระไหล่ทองสวยมากเลยค่ะ สวยเดิมๆค่ะ เห็นไหมคะ ผิวสวยผิววิ้งเลยนะคะ สำหรับเหรียญลห้าสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆก็จะอยู่ที่องค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ มีสององค์นะคะ ถ้าสององค์ก็สามร้อยนะคะ ถ้าท่านใดจะเหมาหมดหรือว่าสององค์องค์เดียวได้หมดนะคะ อยู่ที่องค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดสนใจองค์ไหนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดโทรเลยนะคะ กดโทรได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ